ส่วนที่จังหวัดพัทลุงเช่นกันครับ ได้มีการจัดงานประเพณีลากพระแข่งเรือเก้าฝีพายอำเภอปากพยูน สนุกสนานริมทะเลสาบ และปีนี้เป็นปีแรกของการชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี การประกวดเรือพระบกครับ นายปรีชานวลน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีลากพระแข่งเรืออำเภอปากพยูนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นประเพณีที่สืบสานกันมาอย่างยาวนานและจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องมาทุกๆปีครับ โดยเฉพาะการแข่งขันประกวดเรือพระบก ซึ่งมีเรือพระกว่า สามสิบ ลำ เข้าร่วมชุมนุมเรือพระที่โรงเรียนอนุบาลปากพยูน อำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุง โดยแต่ละลำตกแต่งอย่างสวยงาม และในยามค่ำคืนเรือพระแต่ละลำจะเปิดแสงสีที่งดงามออกมาให้ประชาชนเข้าร่วมงาน ได้ถ่ายภาพพร้อมเสียงตะโพนที่ดังกังวานจากเรือพระ นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันเรือยาวเก้าฝีพาย และเรือหางยาวเป็นเรือเครื่องยนต์ครับ แข่งขันกันในทะเลสาบสร้างความสนุกสนานให้กับผู้ชมที่มาร่วมงาน ทั้งชาวบ้านในพื้นที่และนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดเป็นอย่างมากเลยทีเดียวเชียวครับ สำหรับงานสำหรับการจัดงานในครั้งนี้เป็นปีแรกที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการแข่งขันประกวดเรือพระบก ชิงถ้วยพระราชทานยังความภาคภูมิใจและความปลื้มปิติแก่พระสงฆ์นิกรชาวอำเภอปากพยูนเป็นล้นพ้นแก่ชาวจังหวัดพัทลุงครับ